สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม CT ครับอ่าวันนี้เนี่ยเป็นวันกะวันเดินทางละเอ่อก็จะได้เดินทางไปเยี่ยมอ่าไทยในช่วงโควิดนะครับผม สายของการบินที่ผมบินเนี่ยจะออกประมาณสามทุ่มตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงที่นี่ละ อ่าทีนี้เนี่ยวันนี้อยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องอ่าแชร์ประสบการณ์นิดนึงในเรื่องของการเดินทางไปที่สนามบินเพราะสนามบินผมอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงจากที่บ้านนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงสำหรับคนที่อย่างผมเนี่ยคือเอ่อไม่มีไม่ไม่ได้หาคนไปส่งหรือไม่ได้อาขอให้คนไปส่งนะครับ ก็คือจะมีวิธียังไงเนี่ยจะเดินทางไปสนามบินเอ่อคนเดียวเนี่ยจะใช้วิธีไหนได้นะครับผม เอาละครับมาคุยกันต่อนะครับเรื่องของการเดินทางไปที่สนามบินที่อยู่ห่างจากบ้านเรานะครับผมโดยถ้าเกิดผมถ้าเกิดเดินทางคนเดียวเนี่ยจะใช้วิธีไหนไหนนะครับผมเอ่อส่วนตัวเนี่ยผมใช้วิธีนี้มาตลอดก็คือใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่จะเดินทางไปสนามบินนะครับผมจะเดินทางไปทำธุระอะไรอย่างอื่นที่จะต้องการเอ่อเอาเอ่อต้องการไปที่เมืองหนึ่งที่อยู่ห่างไกลนะครับผมเพราะว่ามันอยู่เมืองเล็กๆเนี่ยบางทีมันไม่มีอ่าพวก สายรถนั่งให้นั่งไปได้นะครับหรือมีรถประจำทางที่นั่งไปได้ง่ายนะครับผมเอ่อวิธีที่ผมใช้เนี่ยก็คือเป็นการไปเช่ารถนะครับผม นี่ครับไปเช่ารถมาคันหนึ่งจากที่บริษัทเช่ารถทั่วไปนะครับผมอย่างเช่นก็คือ Enterprise National Budget หรือว่า Hertz นะครับผม ก็คือจะใช้วิธีนี้มาตลอดก็คืออย่างจะเดินทางไปไหนจะเดินทางไปยิ่งจะเดินทางไป airport นี่สนามบินนี่ยิ่งง่ายหน่อยตรงที่ว่าถ้าเรามีสนามบินเล็กๆใกล้ๆเราเนี่ยและที่มีที่เขามีที่รถเช่าอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอเช่ารถไปทางเดียวได้ค่าเช่ารถจากที่หนึ่งแล้วก็ไปส่งอีกที่หนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยค่าเช่าก็จะเอ่อ อาจจะพากมากหน่อยเพราะจะอาจต้องเสียค่าเขาเรียกว่า drop off นะครับผมแต่เดี๋ยวก็จะมาคุยกันต่อนิดนึงเรื่องของรายละเอียดการเช่าเนี่ยมีอะไรที่จะต้องคิดไว้หรือเตรียมตัวไว้นะครับผมแต่นี้ก็ให้ดูกันได้ละ ได้รถเช่ามาละ เป็น Volkswagen Passat นะครับผมก็เช่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่า มีกระเป๋าเยอะนะครับก็ขับให้สบายหน่อยสี่ชั่วโมงเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ในเวลาเช่ารถเนี่ยราคามันอาจจะต่างกันไม่มากจากรุ่นรถรุ่นเล็กๆกับรถรุ่นใหญ่เนี่ยก็คืออาจจะไม่มากก็คือบางทีถ้าชอบขับสบายๆก็อาจจะเช่าให้ราคาสูงขึ้นนะครับผมจะได้ขับ เอาละครับแพ็คเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือข้อดีอย่างที่บอกเช่ารถคันใหญ่หน่อยนะครับก็ได้ประโยชน์ที่เอากระเป๋าใส่ในกระโปรงหลังได้ทุกอย่างนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะผมจะเดินทางแล้วแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับเรื่องว่าการเตรียมตัวการเช่ารถเนี่ยมีข้อ มันจะมาแชร์ประสบการณ์กันมากกว่าว่าควรจะ ต้องเตรียมตัวยังไงนะครับจะเช่ารถ ไปทางเดียวจากที่หนึ่งไปส่งอีกที่หนึ่งนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้กำลังเดินทางขับรถไปที่สนามบินนะครับ ก็จะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยมาพูดคุยกันเรื่องแชร์ประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงในเรื่องของการเช่ารถที่จากเป็น one way นะครับ เช่าจากที่หนึ่งแล้วไปส่งคืนอีกที่หนึ่ง ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยถ้าผู้ชมทุกคนฟังข่าวเนี่ยก็อาจจะได้ยินว่าค่าไอ้เรื่องเช่ารถเนี่ยหายากมากนะครับผม ประเด็นแรกที่จะแนะนำก็คือถ้าจะเช่าก็คือต้องเตรียมตัวเช่าล่วงหน้าเลย พอรู้แผนแล้วเนี่ยว่าจะเดินทางวันไหนเนี่ยรีบเช่าล่วงหน้าเลยนะครับผม ในกรณีนี้เนี่ยบางบริษัทที่ให้เช่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าบริษัทอื่นเป็นยังไงนะครับผมที่ผมใช้อยู่ปกติก็คือ Enterprise กับ National นะครับผมถ้าผมถ้าไปเช่าจาก เว็บไซต์เขาโดยตรง ถ้าไม่ผ่านอย่างพวก third party หรืออย่างพวก Priceline หรืออะไรพวกนั้นนะครับผม ที่บริษัทเขาโดยตรงเนี่ยถ้าเราจองเนี่ยหรือ reserve ไว้เนี่ยเราไม่เสียตังค์นะครับผมก็คือเขาก็ไม่ได้ให้เราจ่ายตอนนั้นเลย ก็คือเขาก็จะถามแค่ข้อมูลว่าใครจะเป็นคนขับ แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็จองรถไว้ได้นะครับผมทีนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถจองรถไว้ได้ก่อน ในเวลาที่เราจะเดินทาง ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หรือว่า cancel หรือว่ายกเลิกไปแล้วก็จองตัวใหม่นะครับผมแต่อย่างที่ผมทำคือปกติคือผมก็จะจองไว้ล่วงหน้าเลย เพราะไหนๆเราก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านะครับ อย่า อันนี้เนี่ยมาถึงประเด็นที่สองนะครับ ที่จะให้ ลองคิดทำก็คือประเด็นที่สองคือเรื่องของการจองเนี่ยเวลาถ้าจะทำเนี่ยถ้าจะถูกที่สุดเลยก็คือเป็นการเช่ารถจากที่ สนามบินหนึ่งไปอีกสนามบินหนึ่งนะครับผมโดยผ่านที่บริษัทเช่าอย่างนั้น ยกตัวอย่างถ้าเป็น Enterprise กับ National เนี่ยถ้าเราเช่าจาก Enterprise หรือ National เนี่ยจากสนามบินอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปส่งคืนที่ Enterprise กับ National อีกสนามบินอีกที่หนึ่งเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับผมถูกกว่ายังไงถูกกว่าถูกกว่าที่ถ้าเราจะไปเช่าจาก ที่เป็น Enterprise ที่อยู่เขาอยู่ข้างนอกสนามบินนะครับแล้วก็เอาไปคืนในสนามบินเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะมีราคาแพง เพราะว่าเขาจะคิดค่า drop off ก็คือค่าเอารถมาคืนเนี่ยแพง เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่ผมเคยคุยกับทาง Enterprise เนี่ยคือเขาบอกว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสองเป็นสองบริษัทมันคนละ แยกส่วนกัน ก็พูดถึงง่ายๆคืออาจจะเป็นคนละบัญชีกันนะครับระหว่างพวก Enterprise ที่เขาทำอยู่ในสนามบินกับ Enterprise ที่เขาทำอยู่ข้างนอกสนามบินให้คนเช่ารถทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเช่าจาก ที่อยู่ข้างนอก แล้วก็มาคืนในสนามบิน ก็จะมีการค่าส่งหรือค่า drop off fee ที่แพงมากแพงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเช่าจากที่สนามบินมาคืนที่สนามบินเนี่ยค่า drop off fee จะถูกเพราะเขาถือว่าเป็นบริษัทเดียวกันเขาเอารถมาถ่ายเทเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนกันนะครับผมถ้าจากข้างนอกมาคืนสนามบินเนี่ยมันเหมือนกับรถคนละเจ้ากัน ก็คือเขาก็ต้องเอามาคืนให้กับเจ้าที่เป็นเจ้าของของเขานะครับผม ประเด็นที่สามนี่คือเรื่องของการ จอง เวลาตั้งเวลาจะจองนะครับจะจองจะรับจะมาเอารถกี่โมงแล้วก็จะไปคืนรถกี่โมงเนี่ยก็ต้องดูเช็คดูแน่ๆนะครับผมให้ดีนะว่าบางทีเนี่ยสาขาที่เรารับรถเนี่ยมันอาจจะมีเวลาที่ไม่ตรงกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูว่าเราจะรับรถได้กี่โมงเนี่ยแล้วก็วางแผนของเราตามที่เวลาที่เราสามารถที่จะเข้ารถรับรถได้แล้วก็เวลาที่เขาเปิดทำการนะครับผมแล้วก็ไปคืนที่สนามบินเนี่ยก็เช็คดูด้วยเพราะสนามบินเนี่ยมันก็มีเวลาที่จะสามารถคืนรถได้ ก็คือตัวอย่างอย่างเช่นถ้าสนามบินใหญ่ที่ผมเคยเช่าไปคืนเนี่ยมันมีเอ่อมันจะปิดประมาณห้าทุ่มนะครับผมเอ่อแต่ว่า สายการบินผมจะออกประมาณช่วงหลังเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะเอารถไปคืนพยายามเอาคืนก่อนเวลาก็คือประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาใช้เวลาตัวเองเนี่ยไปนั่งไปนั่งรอเอานะครับผมก็คำนึงถึงเรื่องเวลาที่การที่จะไปรับรถแล้วไปคืนรถแล้วก็ดูตามเวลาที่เขาเปิดทำการด้วยนะครับผม ทีนี้ประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับ เอ่อเวลาเช่ารถพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้น้ำมันเต็มถังนะครับแล้วก็ลองคิดดูว่าเอ่อแต่เขาก็มีเอ่อระบบที่ว่าเราสามารถที่จะซื้อน้ำมันล่วงหน้าได้จากเขาก็คือเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเราพอเราไปถึงที่ จุดหมายปลายทางเนี่ยถ้าเราจะคืนรถเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาดูเกณฑ์น้ำมันเลยนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ก็คืนไปเลยทั้งอย่างนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่ประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือเขามีให้เลือกทั้งแบบเราจะซื้อล่วงหน้าครึ่งถังหรือเต็มถังนะครับทีนี้เราก็เลือกได้สมมติเราคิดว่าเราจะขับไปเนี่ยมันจะใช้ครึ่งถังเราก็ซื้อแค่ครึ่งถังไว้ล่วงหน้านะครับก็ไม่ต้องมาห่วงเรื่องการเติมน้ำมันให้เต็มเวลาคืนรถนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบางคนถ้าเกิดเรารู้จัก ถนนหนทางมีเวลาพอสมควรไม่อยากจะเสียตังค์เรื่องของจ่ายซื้อน้ำมันล่วงหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอ่อไม่เอา เอ่อ บริการตัวนี้ก็ได้แล้วเราก็เพียงแต่เราก็ต้องไปหาที่เติมน้ำมันก่อนที่เราจะเอารถไปคืนนะครับก็ต้องก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดเรามีความคุ้นเคยกับสนามบินหรือว่าเรามีเวลาเพียงพอที่จะเตรียมตัวที่จะ ไปเติมน้ำมันตอนถึงปลายทางเนี่ยเติมน้ำมันแล้วก็คืนรถเนี่ยก็เอาตัวนั้นก็ดีก็ได้นะครับส่วนส่วนใหญ่ผมก็จะใช้วิธีอย่างนั้นแหละคือไปหาที่เติมน้ำมันแล้วก็คืนรถแต่ว่าก็จะหาศึกษาก่อนว่าเนี่ย ที่สนามบินที่ไปเนี่ยมันมีที่เติมน้ำมันที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เราก็วางแผนเราไปเติมน้ำมันแล้วก็เอารถไปคืนนะครับ ประเด็นที่ห้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของประกันความเสียหายของรถที่เช่านะครับ ทาง Enterprise เนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่า damage waiver ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมว่าอยากจะซื้อหรือเปล่านะครับถ้าซื้อก็ดีเป็นการ เพื่อให้เรามีความ สบายใจนะครับว่าเวลาเราไปคืนเนี่ยถ้ามีการเสียหายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบเดินเดินไปเลย ไม่ต้องมากลัวเรื่องรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ประกันของเราถ้าเกิดมีอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เข้าใจก็คืออุบัติเหตุ มันก็อาจจะมี เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะมี อยากจะซื้อบริการ damage waiver ส่วนตัวเนี่ยของผมนี่คือซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางทีก็คือ ส่วนใหญ่จะไม่เคยซื้อ แต่ที่จะซื้อก็คือตอนช่วงที่ว่ารู้ว่าตัวเองจะจะเดินทางไปในบริเวณที่มันอาจจะ มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นบริเวณที่มีรถติดเยอะ หรือว่าจะมีการจราจรที่แออัดหรือต้องจอดรถทิ้งไว้นานนะครับ ว่าอาจจะกลัวว่ามีการเกิดถูกชนหรือถูกเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็อาจจะซื้อทิ้งไว้เพื่อความสบายใจของตัวเองนะ มาถึงประเด็นที่หกนะครับ หลังจากที่เราดูเรื่องประกันแล้วเนี่ยประเด็นที่หกก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกัน damage waiver สำหรับ ท่านผู้ชมที่ถ้าไม่เอา damage waiver เนี่ย แนะนำส่วนตัวก็คือแนะนำว่าพอเอากุญแจรับกุญแจรถมาแล้วเนี่ยแล้วมาที่รถเนี่ย ก็ใช้เวลาเดินเดินดูรอบรถเนี่ยประมาณห้านาทีนะครับผมเดินดูดูว่ามีความเสียหายอะไรหรือเปล่ารอบๆรถนะครับผมเพื่อเป็นการปกป้องตัวเราเองเนี่ยเวลาเราคืนรถเนี่ยจะได้จะได้ไม่มีปัญหา ถ้าเราเจอณจุดนั้นเนี่ยเราก็สามารถเดินกลับไปบอกเขาได้ว่าเนี่ยเราเจอตรงเนี้ยมีเสียหาย จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเจออะไรนะครับผมบางทีก็เจอเล็กๆน้อยๆตัวที่ขูดหน่อยนึงแต่ว่าพอไปบอกเขาเขาก็บอกว่ามันไม่กว้างมากเขาไม่สนใจเท่าไหร่ที่ว่ามันจะเขาจะมานับเป็นการเสียความเสียหายของรถนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกก็คือ เพื่อความปลอดภัยของเราเพื่อความเพื่อเพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับในเรื่องของการคืนรถถ้าเราไม่เอา damage waiver เนี่ยก็คือดูรถสักหน่อยห้านาทีดูว่ามีอะไรเสียหาย ถ้ามีอะไรนิดหน่อยก็ไปบอกเขาได้นะครับผมเขาบริการพวกนี้เขาดีเขาเข้าใจตลอดนะครับ ประเด็นสุดท้ายในการเช่ารถขับรถไปคนเดียวที่สนามบินนะครับ Enjoy the moment หาความสุขให้กับตัวเองนะครับ
You still a freak like me, don't you? This song so what did you